เรื่องเล่าบางแสนเขาสามมุข เชื่อว่าใครที่เคยมาเที่ยวชลบุรีน่าจะคุ้นหูกับสถานที่เที่ยวอย่างเขาสามมุข เขาเล็กๆที่ไม่ไกลจากชายหาดบางแสน ถิ่นของฝูงลิงอันเลื่องลือ และที่อยู่ของศาลเจ้าเจ้าแม่เขาสามมุขอันศักดิ์สิทธิ์ แต่รู้หรือไม่ว่า นอกจากวิวสวยๆน่าถ่ายรูปเล่นบนเขาแล้วนั้น สถานที่ชมวิวแห่งนี้ยังมีตำนานที่เล่าขานกันมาในจังหวัดชลบุรี ซึ่งถือเป็นโศกนาฏกรรมความรักที่น่าเศร้าไม่แพ้โรมิโอและจูเลียตกันเลยทีเดียว ถ้าอยากรู้แล้วว่าเรื่องราวความเป็นมามันเป็นยังไง ก็ไปอ่านกันเลยจ้า นานมาแล้วในบ้านอ่างหิน หรือปัจจุบันคือตำบลอ่างศิลา มีครอบครัวยายกับหลานคู่หนึ่งอาศัยอยู่ โดยหลานสาวมีชื่อว่ามุก หรือคนแถวนั้นจะเรียกเธอว่าสาวมุก โดยเธอเป็นเด็กกำพร้า ทำให้ต้องอยู่กับยายและตา จนเธอโตเป็นสาววันหนึ่งสาวมุกที่ชอบไปนั่งเล่นอยู่เชิงเขาแถวอ่างศิลา บังเอิญเห็นว่าวตัวหนึ่งลอยมาตกอยู่บริเวณที่เธอนั่งพอดี โดยว่าวตัวนี้ไม่ใช่ของใครที่ไหน แต่เป็นของนายแสนลูกชายกำนันประจำตำบลนี้นั่นเอง โดยนายแสนวิ่งตามมาเก็บว่าว และเกิดอาการรักแรกพบกำเริบเมื่อเจอมุก เขาจึงมอบว่าวเป็นสิ่งแทนตัวให้แก่เธอทั้งสอง นัดพบกันอยู่บ่อยครั้ง จนความผูกพันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ทั้งสองตัดสินใจให้คำสาบานต่อหน้าที่เชิงเขาว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์หากผิดคำสาบาน จะกระโดดหน้าผาแห่งนี้ตายตามกัน แน่นอนว่าเรื่องราวไม่ได้จบแค่นี้แน่ๆ เพราะต่อมาเมื่อพ่อของนายแสนซึ่งเป็นกำนันทราบเรื่อง จึงไม่พอใจที่ลูกชายไปรับกับผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าเลย กีดกันไม่ให้พบกัน และจับแสนคลุมถุงชนกับลูกสาวของคนทำโป๊ะที่เคยสู่ขอไว้ ข่าวเรื่องการแต่งงานดังไปถึงหูของสาวมุก เธอคิดว่ามันคือเรื่องจริง แต่คิดว่าแสนหักหลังเธอด้วยความเจ็บช้ำ ทำให้เธอตัดสินใจทำตามคำสาบาน วิ่งไปกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตาย และเมื่อแสนรู้เรื่องอันน่าเศร้านี้เข้า เขาจึงกระโดดหน้าผาเพื่อตายตามเธอตามคำสัตย์สาบานเช่นกัน ส่วนกำนันภายหลังรู้สึกสำนึกผิดจึงนำเครื่องถ้วยชามต่างๆ มาไว้ในถ้ำบริเวณเชิงเขา เพื่อเป็นที่ระลึกถึงความรัก ต่อมาชาวบ้านจึงเรียกภูเขาที่มุกกระโดดหน้าผาตายว่าเขาสามมุข เพื่อระลึกถึงมุก ผู้มั่นคงต่อความรัก ภายหลังจึงเพี้ยนเป็นสามมุขในที่สุด และบริเวณถ้ำนั้นเชื่อว่าเป็นถ้ำลับแล มีเครื่องถ้วยชามต่างๆ ที่กำนันพ่อของแสนนำมาไว้ เมื่อชาวบ้านมีงานบุญสามารถหยิบยืมไปใช้ได้ ซึ่งภายหลังถ้ำนี้ให้ปิดปากถ้ำไปแล้ว เมื่อคราวก่อสร้างถนนสมัยรัฐบาลจอมป จอมพล ป.พิบูลสงคราม ส่วนหาดที่พบศพหญิงชายทั้งสอง หลังจากกระโดดหน้าผาตายนั้น ชาวบ้านเรียกกันว่าหาดบางแสน เพื่อระลึกถึงนายแสน ปัจจุบันตำนานเจ้าแม่เขาสามมุขดำรงอยู่อย่างเข้มแข็ง เนื่องจากมีศาลสำหรับเป็นที่สักการบูชา ศาลเจ้าแม่เขาสามมุขนั้น ปัจจุบันแบ่งออกเป็นสองศาลคือ ศาลเจ้าแม่เขาสามมุขไทย และศาลเจ้าแม่เขาสามมุขจีน ทั้งนี้ศาลไทยเป็นศาลเก่าแก่ที่ใช้ตำนานประจำถิ่นที่เล่าเรื่องความรักของสาวมุกกับนายแสน ในการเผยแพร่ประวัติเจ้าแม่เขาสามมุข ส่วนศาลจีนเป็นศาลเก่าแก่ของชุมชนคนจีนที่ใช้เรื่องเจ้าแม่ทับทิม ในการเผยแพร่ประวัติเจ้าแม่เขาสามมุข เป็นเนื่องจากชาวจีนที่อ่างศิลาได้อัญเชิญกระถางธูปไฮ้ตังม่าติดเรือมาจากเมืองจีน เมื่อมาตั้งรกรากใหม่ที่ชลบุรี จึงได้ตั้งศาลไฮ้ตังม่าข้างศาลเจ้าแม่เขาสามมุขเดิม และใช้ชื่อศาลว่าเจ้าแม่เขาสามมุขจีน มาจนถึงทุกวันนี้ จัดทำโดย นางสาวกาญจนา อัมรินทร์ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์ศูนย์สามสองห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง จบการนำเสนอ